สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ได้เวลาจะไปหว่านข้าวที่นครพนมนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ ข้าว เขาปลูก
ที่อาแซนน่ะจะไม่ใช่
เพื่อที่จะนำไปหว่านนะคะพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์นัดรถไถรถปั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ป้าอรก็พร้อมเดินทางแล้วนะคะ สำหรับนี่ก็ลากออกมานะคะ เพื่อที่จะให้เขาเอาไปสีให้พรุ่งนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะเอามาเตรียมไว้ข้างหน้าแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องหน้าบ้านหน้าบ้าน พรุ่งนี้ก็จะบอกให้เขานะคะนำไปสีให้ เป็นข้าวเจ้ากระสอบหนึ่งข้าวเหนียวสองกระสอบนะคะพ่อแม่พี่น้อง หั่น คือเป็นนางแอคชั่นเยอรมันละแม่
ฮะ
ยาพาก็นั่งสานกระติบข้าวนะคะ วันนี้
เพื่อ
นะคะป้าอรจะ กลับนี่นะคะ เตรียม ยกกระสอบข้าวนะคะ ขึ้นรถสามล้อ เพื่อที่จะนำไปหว่าน นาอยู่ที่นครพนมพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อ เป็นข้าวเหนียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง เขาก็คอเตี้ยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็พร้อมแล้วที่จะยกขึ้นนะคะ วันนี้ก็ทำงานครึ่งวันนะคะ แล้วก็เตรียมข้าวปลูกเพื่อที่จะนำไปหว่านที่นครพนม พร้อมที่จะ เดินทางแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฟ้าก็มืดๆเดี๋ยวทางพูนทางนครพนมก็ได้ โอ้เพื่อจะเอาขึ้นได้อยู่บ่แม่ ว่าเป็นหยังโอ้เจ้าก็สิแห้งปานนั้นบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเฮ็ด
อ่าจิตใจเนี่ยคุณไม่เท่าที่ที่จง
ลูกลูกเฮ็ดลูกลูกเฮ็ดมึงดูลูกร้องมึงก่อน ย่านเจ้านักคันดอก อ้ว อะเด้ นี่ค่ะ เจ้าพาพยางไม่เฮาได้อยู่มีบ่พยาง
อ่า บ่ผมแนวคุ้มหมา
เฮ้
คุ้มไก่ไหม
ถ้ามีพยางมาคุ้มกันฝนนะ แต่บ่เป็นหยังดอกว่าเฮาก็สิบ้านมื้ออื่นอยู่
เออวานกับคุ้มหัวตัว
เออ ผู้น่ะฟ้าห้องอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกลัดทางแท้ๆเลย แต่ก็บ่เป็นหยังดอกบ่ย่านดอกฟ้าฝนเนาะ โอ้ย เอา สองกระสอบผ่านไป
เขาอันนี้กูยังสิเอาออกมาให้เขาอีกก็สองทีนายน้องซีนายน้องซีอยู่ มันเบิด
บ่เอาไว้สักก่อนแม่ เพราะว่าเจ้าให้เขาเจ้าซีสามสอบก่อนเพราะว่าข่อยมานะข่อยสิเบิ่งเข่าอีกข่อยสิเตรียมเข่าไปว่านอีก
โอ้เดี๋ยวมันก็ถ้าจะไปเบิด
เอาอีหลีตัว โอ
มาเอาไปขายของ
้เว้านำแม่ยายผ้านี่บ่สุดจักเทื่อละ
เออเอาไปขายของบ่มีเงิน
<laughs> แม่ยังเสียเขาไปขายโอ้
เออ
กระโพดกระโพดมะม่วงมักแตงเออ
จ้างตัว ไปเขาขายตัว
อย่าลืมเด้อพุ่นน่ะนะยาผ้าบอกว่า เขาหลายหลายสิเอาไปขายว่าซั่นว่าอืมอุกอังคังกะยาเขามันหลายว่าซั่นสิเอาไปขายพ่อแม่พี่น้อง ประมาณนี้ค่ะทุกคนป้าออนก็เตรียมเพื่อที่จะเดินทางแล้วนะคะ เอาข้าวใส่รถเรียบร้อยแล้ว อ่า หั่น
งามเพื่อจะไปเก็บหมูนี่จากเมื่อ
ประมาณนี้ค่ะทุกคน อาญาสิไปแล้วเด้อบ่ให้พรแน่บ่
อืมไปไปโชคดี
อยากแต่ขายแต่เข่าวหลายเจ้าเนี่ยโอ้เอาไว้ถ้ากิน
ขายตัวบ่มีเงินเนาะ
<laughs> เอาไว้ถ้ากิน
ไปมากก็จะขายตัว
บ่มีอย่างได้วางได้ใดเนี่ยกับป้าแตนก็เอาคานกล้องเขามาจ่ายอยู่เออ
ค่าก็ใส่หนีไปแล้ว ได้
<laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนอืม
หน่อยโพดที่แต่น้ำมาให้
อืม อืม ฟังอรรถ เอฟ ซี เอ้ยป้าแตนนำมาให้มันหน่อยโพดว่าซั่นว่าค่าติบข้าวอืมจักเป็นจักบาท
เออ
ประมาณนี้ค่ะทุกคน สู้ต่อไปย่าพาอย่าบ่น ไปละเด้อย่าเด้อ
ไปไป โอ้
เพิ่นน้ำลายเฮียละให้พร จ้าแต่จะขายแต่ข้าวไม่ใหญ่เนี่ยเออ น้องเอ้ยฟ้าพุ่นน่ะมืดแท้พุ่นน่ะทางพุ่น พร้อมสิเดินทางแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหว่านข้าวที่นครพนมเด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะฟ้าแหล่แท้ อันนี้คืออันย่าผ้าบอกว่ามันตกแล้วว่าสั่นอยู่ทางนครพนมว่าสั่นพุ่นน่ะแหล่ปื้อๆแต่ว่าอยู่บ้านปูพองย่าผ้ากับบรรยากาศสิประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ เจ้าอย่าลืมได้เว้ยเอาน้ำแช่ตอกมามัดไว้นี่เด้อ อย่ามันอย่ามันเหียอย่ามันขวะ เพราะว่าลูกลากออกมาวางไว้นี่มันสิขวะแล้วนี่ปากมันนี่ มื้ออื่นเพิ่นจังเอาไปสีให้บอกเพิ่นเอาไปสีให้ มื้อนี้มีข้าวมาข้าวแช่อยู่ดอกยังหลายอยู่ข้าวก็ได้